จริงๆแล้วไอ้สิ่งที่จะให้กับประชาชนโครงการนู้นโครงการนี้ลดทาง เงินขึ้นค่าทางด่วนนะลดค่าน้ำค่าไฟ ลดอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ผมก็จำไม่ได้อะเยอะแยะไปหมดเลยเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ แต่สิ่งต่างๆนั้นมันก็คือภาษีประชาชนทั้งสิ้น คุณไม่ได้เอาเงินของคุณนะ ที่คุณมีกันเยอะแยะนี่ นะไปเปิดบัญชีทรัพย์สินดูก็ได้มาแจกพี่น้องประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นจะมีอะไรต่างๆพวกเนี้ยนะ มันก็พี่น้องประชาชนระดับล่างๆ ก็จะเป็นเหยื่อ ของรัฐบาลว่าโอ้รัฐบาลดีนะเอานู่นมาแจกนี่มาแจกความจริงเงินของเขาทั้งนั้นนะครับ นั่นของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับประชาชนนะ ในฐานะที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนและลงพื้นที่ นะช่วยเหลือประชาชนโดยเฉพาะในช่วงน้ำท่วมโดยตลอดเนี่ย ประชาชนต้องการได้อะไร น้องทราบไหม ต้องการให้คุณประยุทธ์ ลาออก นะครับก็เบื่อเต็มทีแล้ว นะครับ นะ ประชาชนเขา เบื่อเขาอยากให้ออก เขาเหม็นหน้า อะไรว่าอยู่มาตั้ง 7-8 ปีแล้ว นะ แล้วถ้าดูตามรัฐธรรมนูญเป็นนายก เขาบอกว่าให้เป็นได้ไม่เกิน8 ปี นี่ก็เป็นตั้งแต่สมัยนู้นนะคสช.แล้วก็มาถึงสมัยนี้จะครบ8 ปี เดือนสิงหาปี65นะครับก็ยังพยายามตีความว่าเฮ้ย เป็นนายกตามรัฐธรรมนูญนี่มันเพิ่งปี6ตามรัฐธรรมนูญ60เนี่ยเพิ่งเป็นสมัยเดียว นะไอ้คสช.ไม่เกี่ยวก็อยู่ต่ออีก นะ ไม่เบื่อมั้งไงนะครับไอ้คนดีๆกว่าคุณประยุทธ์ไม่มีเหรอประเทศไทย นะครับน้องว่าไง มีไหม คนที่ดีกว่าคุณประยุทธ์เก่งกว่าคุณประยุทธ์นะซึ่งเขาจะมาตามครรลองประชาธิปไตยนะทำไมต้องไปปิดกั้นเขา นะ คนเขาก็เบื่อเขาก็ไล่คุณ นะจนเอื่อมแล้วนะ ไม่มีใครอยากทำผิดกฎหมายหรอก นะ นอกจากคุณเท่านั้นเองที่แม้แต่การเข้ามาดำรงตำแหน่ง ยังทำผิดกฎหมาย ใช่ไหมฮะแล้วก็มาเรียกร้องให้พี่น้องประชาชน รักษากฎหมายอยู่ภายใต้กฎหมาย อะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ นะพี่น้องประชาชนก็เรียกร้องให้คุณลาออกเนี่ย เขาดำเนินการตามกฎหมายตามครรลองระบอบประชาธิปไตยนะครับ เวลาเขาไปชุมนุม กลับไปจับเขาอีก ไปหาเรื่องดำเนินคดีเขาอีกนะทำร้ายเขาอีก อะไรต่างๆทำนองนั้น งั้นของขวัญปีใหม่ที่ ประชาชนอยากได้ก็คือบอกตรงๆในฐานะที่เป็นสส คุณประยุทธ์ไม่ได้เป็นสสนี่ นะ เขาต้องการให้คุณลาออก นะไม่ต้องถึงสิงหาแล้วตั้งแต่เนี้ยนะ คุณจะเอาไหมให้เป็นของขวัญปีใหม่พี่น้องประชาชนเขา อะไรครับ การเลือกตั้งอะไรครับ เลือกนายก เลือกเขาไม่ได้เลือกนายกประเทศไทยไม่เคยมีเลือกนายกโดยตรงเลย นะครับก็มีเลือกแต่สส แล้วให้สสมาเลือกนายก รัฐธรรมนูญปีปัจจุบันที่ คุณประยุทธ์ครองอำนาจมานอกจากสสจะเลือกนายกแล้วยังให้สวมาเลือกนายกอีกนะครับ มันเพี้ยนกันไปหมดแล้วนะฮะ